ฝันในฐานะกระจกสะท้อนจิตวิญญาณ หลายอารยธรรมโบราณ มองว่าความฝันไม่ใช่แค่การทำงานสุ่มของสมอง แต่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างโลกแห่งเนื้อหนังกับโลกวิญญาณ ชาวอียิปต์โบราณ เชื่อว่าความฝันคือการเดินทางของบา หรือวิญญาณรอง ที่แยกตัวออกจากร่างชั่วคราว ไปสู่มิติอื่น ชาวกรีกโบราณ บูชาท่านเทพมอร์เฟียส ผู้เป็นเทพแห่งความฝัน ที่สามารถสวมร่างมนุษย์ และสื่อสารสารลับจากเทพเจ้ามายังผู้หลับใหล ชาวเอเชียจำนวนมาก เช่นจีนและอินเดีย มองว่าความฝันคือสัญญาณจากบรรพบุรุษ หรือคำเตือนจากจักรวาล หากเป็นเช่นนั้นจริง ความฝันของคุณเมื่อคืน ยังเป็นเพียงจินตนาการจากสมอง หรือคือสารลับจากอีกโลกหนึ่ง ความฝันคือการเดินทางสู่จิตใต้สำนึก ซิกมุนด์ฟรอยด์นักจิตวิเคราะห์ชื่อดัง เชื่อว่าความฝันคือประตูบานหนึ่ง ที่พาเราไปสู่จิตใต้สำนึก สิ่งที่เราเก็บกดไว้ ความกลัว ความต้องการ หรือความเจ็บปวด ทั้งหมดมักปรากฏออกมาในรูปของภาพฝันที่แฝงสัญลักษณ์ เช่น คนที่ฝันเห็นน้ำท่วม อาจเป็นสัญญาณถึงอารมณ์ที่ถูกกดดันและรอวันปะทุ คนที่ฝันว่าตกจากที่สูง อาจสะท้อนถึงความกลัวการสูญเสีย หรือความไม่มั่นคงในชีวิตจริง คนที่ฝันว่ากำลังวิ่งหนี อาจเป็นเงาสะท้อนของความวิตกกังวลที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความฝันจึงเปรียบเหมือนเงามืดแห่งจิตวิญญาณ ที่เผยตัวออกมาในยามที่เราหลับใหล เงามืดที่ในชีวิตจริงเราไม่กล้ามองตรงๆ เมื่อความฝันเป็นมากกว่าภาพหลอน แต่ความฝันไม่ได้มีแค่ด้านมืดอย่างเดียว หลายครั้งมันยังเป็นแรงบันดาลใจที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แก่มนุษยชาติ นักวิทยาศาสตร์